เอาละให้ดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่การวอลแคน
นะ
คำเตือนคลิปดูวอลแคนมีคำพูดหวานมากมาย ไม่เหมาะกับเยาวชนโลกสวยทุกชนิด
จะหลวดไปแล้วหนึ่งคนจะหลวดไปแล้ว
จรวดทางเรียบเรียบร้อยเว้ยขีปนาวุธจะลงสู่พื้นหรือจะแตกกลางอากาศยังไงฮะ
ผมว่าแตกว่ะผมว่าแตกว่ะ
งูขีปนาวุธแตกกลางอากาศก่อน
รอ
เราดูขีปนาวุธเรือ
เปิดสองโลก
คุมบอลอยู่นะ
โอ้ขีปนาวุธมันลอยช้าว่ะรุ่นนี้นั่นขีปนาวุธแตกกลางอากาศโดนอาวุธต่อต้านอากาศยานนะฮะสอยร่วงไปก่อน ไม่ถึงพื้นดินฝ่ายข้าศึก
บนบน
ร่วงครับ
ไปไป
ไอ้ท่านขยับมาหน่อยดิอ๋อซีเหรอไอ้ท่านโหซี
กันใช่ปะ
เออแล้วแปะไม่ใช่แปะอย่างนี้มุมนี้อืมอ่ะ
ระเบิดพี่
โค้งโค้งโดนระเบิดนะ
เงียบ
พี่ไตพี่ไตพี่ไตถ้ามันกระโดดมายิงซีไฟผมเลยนะพี่
เออเออ
ยาวโล่ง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 
บนมีเสียง
รอป่าดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครไปอยู่ตรงนั้นอ่ะเฮ้ย
มงลุนมงลุน
หน้าเด้งบนหน้าเด้งบนหน้าเด้ง
เฮ้ยจะโดดจะโดด
โอ้สามตัว
โอ้โหเจ็บมากเจ็บมาก
เจ็บสุด
ถอยไป
ยาไปดูยาไปดูยาอย่าปล่อยยาวอย่าปล่อยยาวอย่าปล่อยยาว
ดูปอนดีกว่า
โค้งเลยอ่ะยืนเป็นโค้งเลยอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งเข้ามาไอ้ตัดรอรอปาดคนหนึ่งเออนะคอนด้ารอ
ดูทางฝั่งปอนดีกว่าปอนยังไงฮะโอ้โหปอนโฉบแป๊บเดียวนะฮะโฉบเฉียว
ยาวมีไหม
ไม่มีครับ
คิดไอซีเอ้ยไม่ใช่อาร์ไอซี
บนไม่มีแล้วบนไม่มีแล้วบนไม่มีแล้ว
บนหายหมดแล้วพี่
โค้งโค้ง
ไม่ยาว
International Championship นะฮะ
ยาว
เอ จี International Championship
ยังไม่ได้แทงเลย แกะเอง
จะโดดจะโดด
ไม่ต้องแยบไม่ต้องแยบไม่ต้องแยบ
มันมามันมา
ก้าวไม่เอามาพี่ดูยาวหน่อย
โดดจะโดดจะโดด
<laughs> มันมองอะไรอ่ะถ้าเลือดเหลือสามห้าจังวะ โอ้โห
โดดโดด
เอ้ย
ตัวเจ็บตายแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้เซลฟี่มัน เซลฟี่มัน
เซลฟี่
capture
capture มัน
ผม
ห้ามพลาดนะเว้ย
ยาวปะพี่ยาวปะยาวปะ
จางจางไม่ได้ยินไอ้สัตว์ร้อน
อุ้ย
เซลฟี่ดิ no
ผมผมไม่กล้าวัดผมไม่กล้าวัดเดี๋ยวพลาดแล้วชิบหาย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพลาดแล้วชิบหาย
โอ้ย
เอาใหม่หมด
เพื่อนอุตส่าห์ไปเป็นเครื่องบรรณาการให้แล้วอ่ะมันไปสังเวยแล้วอ่ะเออ
โดดลูกที่สองไปแล้ว
จะหลวดไปแล้ว
ไอเวคือถ้าจะหลวดก็จะหลวดไปเลยดิเออจะหลวดลงถึงพื้นว่ะอ้าวโดนหลังหลังแตกเรียบร้อย
เรียบร้อยระเบิด
ยาวยาวยาวโล่งนะครับยาวโล่งนะครับ
จะหลวดอีกลูกนึงเรียบร้อยโดนสอยลู
ซากมากพี่ซากมากซากมาก
ต่อป่าดี
ยาวใครคุมวะดูไปดิ
สองดาวซ่า
ผมผมผม
สองดาวซ่า
ผมคุมอยู่จากเอบนพี่
ซ่าไม่ต้องดูได้ไปดูบนต่อไปดูบนต่อเดี๋ยวให้ให้พี่มันดูไปถ้ามันมาได้ให้มันบอก
ก็รอป่าตรงนี้ดิไม่รอป่านะเออยืนรอป่า
เหลือเหลือไอ้ไว้ตัวหนึ่งจะ capture มัน
capture มัน
จะอยู่รอดเพื่อ capture มัน
แต่ยิงไว้เอาเจ็บพอควรก็ได้
เออเจ็บพอควร
มันเช็คที่ไฟได้เลยที่ยิงเช็คนะฮะ
ไม่มีไม่มียัง
ระเบิด
ระเบิดระเบิด
โอ้โห บินครับ
อืมให้ท่านเอาวะกูเสริมงูได้กัน
เฮ้ยท่านท่านท่านลงท่านลงที่ว่า
ไอ้ perfect perfect perfect
ครับป่า
พี่หลังแท่นตัวนึงหลังแท่นตัวนึงพีหลังแท่นตัวนึงหลังแท่นตัวนึง
แตก
หลังแท่นมีนะหลังแท่นมีเห็นอยู่
อ๋อเห็นแล้ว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 
แทงใหม่
เฮ้ยเพื่อน
กระโดดยิงแม่งเลย
ว้ายเออไอ้เหี้ยแท่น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 สามแยกสามแยกแล้วก็แท่นแท่นแล้วก็สามแยกหน้าห้องเอเลย
โอ้ยหน้าเอกับแท่น
มีอีกท่านมี
ถอยกลับแล้วเช็ดนู่น
เอ อเอาว่ะเฮ้ยเหลือสองตัว ตัวไม่รู้ไม่ทราบที่มากับเซลฟี่
ไอ้ตัวหน้ากากแดงพี่ยิงโดนอยู่นะ
มึงจัดไม่ทราบที่มาก่อน แล้วก็ค่อยเอาเซลฟี่ทีหลัง
ป่าดูจากเลือดแล้วมันไม่น่าจะเซลฟี่รอดนะ
ได้ ใจล้วน
นั่นน่ะ
ใจใจเย็น
เซลฟี่
ๆไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่นี่เซลฟี่นี่เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่เอ้ยเซลฟี่เอาเซลฟี่ก่อน
เซลฟี่ว่ะเจอ
capture มันก่อนว่า
โอ้ไอแอปปิด
ใครหลุดเนี่ย
อาปิดอาปิด
ใครหลุดเนี่ย
อันนี้มึงเลิกสัตว์ดิเฮีย
หน่อยอะคนเยอะ
พี่รู้ไหน
คอยหลบระเบิดด้วยฟังเสียงหลบระเบิด
ดูดูในใจดูในใจ
ใคร
ถ้ามุกนี้มันเล่นไม่ได้แล้วมันเช็ค มันเช็คแต่เกมแรกๆแล้ว
คอยหลบระเบิด
เอาไว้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 
ไม่รู้พี่
คอยหลบระเบิดดิจะโดนระเบิดทำไมวะ
ไปทันแล้วพี่
ยาวยังโล่งอยู่นะฮะ
เออมึงดูฮะ
เปิดมา
ไอ้เหี้ยแท่นกูมึงกี่คนวะ
สองอ๋อฝั่งนี้อย่าไปแบบ
โนถ้ามันเข้าแท่นบอกนะพี่แปะเขาต้มมัดอยู่
ไอ้ท่านดูเยอะจังวะ คนเราหายไปไหนคนหนึ่ง
เฮ้ยจะโดดจะโดด
โนเตรียมเตรียมปาด
เปิดไปละคนท้ายหนึ่ง
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
อ่ะดมควันไป สูดดมกัญชาจะได้อารมณ์ดี
โนโนปาดดิ
กัญชาสีเขียวเหลืองอ่อน
ถอยแล้วมันถอยแล้วมันถอยแล้วหรืออาจจะอยู่ตรงโดดหรืออาจจะอยู่ตรงโดด
ลอง ลองนี้ลองนี้ลองนี้มาลองนี้
อะ
รอหลังประตูดิ
อ่ะอยู่ตรงโดดก็ระเบิดไปกิน
เขียวอื้อเลยมองไม่เห็น
โอ้ยโดนโดนอยู่ตรงโดดเอ้ยอยู่ตรงโดดจริงด้วยอยู่ตรงโดดอยู่ตรงโดด
เมื่อกี้ผมหาชื่อแล้วแม่งไม่เจอ
โอ้โหสไนด์
บอกว่ารออยู่หลัง
อย่าอย่าเพิ่งแยบนะอย่าเพิ่งแยบนะ
เฮ้ยเฮ้ยยาวตัวนึงยาวตัวนึง
ให้รออยู่โน่โอ้ย
ยาวยาวยาว
ท่านมีคนดูไหม
ต้องโดดไม่มีอ่ะ
เสริมท่าน
อยู่ไกลๆอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆยังได้อยู่
ยาวยาวยาวจะเล่น
รอรอรอได้รอได้
ยาว
ยาวกี่ตัว
สอง
ตัวหนึ่งเห็นอยู่
สอง
โถมดีไหมโถมกันไหมจะได้ไปเคลียร์ยาวเลย
กลับไปละยาวกลับไปละ
เฮ้ยมันมีขวาตัวมั้งเวลาบาระเบิดขวาไปดิ
เวลาครับผม
ขวาไม่น่ามี
มี
ขวาปะโถมโถมไปล่างดิเวไปล่างดิมีมีมีโถมดิ
เจอครับ
โอ้ย capture capture capture
เวลาเวลาเวลารวมบีรวมบี
capture ไหนป่ะ
รวมบีรวมบี
ไอ้ capture ไปไกล
capture อยู่นะ
ยาว
ยาวยาวยาว
โอ้ย
ยาว
เกลียดเลย
ไอ้ตัวแรกเลย capture capture นั่นน่ะตัวแรกเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงเล่นดิเอาดิ
เออ
เออ
บีไปบีไปยาวเวลาหมดเวลาหมดไปดิ
แค่
เจ็บแล้ว
หนีไปหนีไป
เฮ้ยมันไล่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 หลังไล่หลัง
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยผมเลยที่สาม
เอาตัวเจ็บไปแอบเอาตัวเอเจ็บแอบ
ไอ้ตัวนึงอ่ะ
เอ้ยตายห่าแล้วไปห้องเขียวไปห้องเขียวไปห้องเขียวห้องเขียว
ฟังเสียงเดียวละเฮียฟังเสียงมาแล้วไอ้สัตว์
เกิดเกิดเกิด
แม่อย่าอย่าอย่า
ลอย
ฟังอยู่
ไปยิงมึงเลย
เอ้ยเงียบดิเดี๋ยว
เบา
มันมาแล้ว
มันคงเหวอจังหวะนี้มันคงเหวอมันคงแบบไอ้แบบมันคงโผล่ขึ้นมาต่อหน้าเลยอะแบบเกมจบแล้วโผล่ขึ้นมาต่อหน้าแบบกูยิงไม่ได้
ๆยังอะผี
ไปดูยาวเอายาว
เวเวไปเข้าไปเวรอแป๊บ
แปะลึกนะรอบเนี้ย
ไปไปไป
ไปลึกไปลึก
แปะแล้ว
เราไม่มี
มันเกมช้าจัง
ยาวโลงโลงโลง
โน่อยู่อย่างนั้นดิโดนยิงฟรีนะเล่นโอเอก็ดักต่อดังเดียว
พยายามปาระเบิดมาตัวหนึ่งไปเป็น capture ขอเป็น capture
อ้าวเฮียเล่นมุมนี้เล่นมุมนี้หรอ
ระเบิดปลาบนมา
เล่นมุมนี้หรอ
มันแก้ตีแล้วนะมันแก้ตีแล้วขอเติมหนึ่งคนขอเติมหนึ่งคน
มาแล้ว
เอากลับไปแล้วตัวหนึ่ง
หน้ากากแดงมาแล้ว
นิ่งนิ่ง
เกมกลับไปแล้วกลับไปแล้วรออยู่อีกตัวนึงกลับแล้ว
พี่ดูยาวไว้นะพี่
ว้ายท่านมาแล้วโอ้ย
ตัวนึงพี่
หลบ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 มุมหลบมุม
เจอ capture
capture อยู่ไหนไอ้ capture อยู่นี่ข้างหน้าว่ะ capture อยู่บนว่ะ
มาเล่นเอบนมาเล่นเอบน
capture มาบนว่ะ capture มาบนว่ะ
capture หัวล้อด้วย capture หัวล้อด้วยไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะ
โดนมันโดนอยู่มันโดนแน่มันโดนแน่เอ้ยเดี๋ยวเอาเอาเอาไปไปเอาไปไปโอเอมีคู่โอเอมีคู่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูลอยเดี๋ยวกูลอยเออเฮ้ย cap ยังอยู่ว่ะ
แป๊บ
เฮ้ยยิงทำไมไอ้ท่าน
ดูไอ้ไก
ไอ้ท่านกูฟันมาแล้ว
เฉยๆเลย
โอ้ยท่านไอ้เชี่ยกูฟันมาแล้วขึ้นดอกแดงแล้วอ่ะโอ้ยยาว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 
เฮ้ย
ลอยมาเลยจ้า
ก็งงมันก็หากูไม่เจอ
ขึ้นวง
ในคลิปนี้ไม่ต้องคิดเลย capture แน่นอน
ใครหลุดอ่ะเตรียมเข้าด้วย
โคตรเยอะเลย
โอ้
ดีดีไม่ว่าแต่จีราต้องถึง
ไอ้เหี้ยเล่นซีนี่ไม่ได้ดิ
คิมไอคิมหลุดใช่ปะ
นี่ท่านแบบนี้ท่านแบบนี้แบบนี้นี่ตรงที่กูเล็งเนี่ยเนี่ยเร็วๆโอ้ยมาแล้วท่านมาแล้ว
หนองโน่เจียวลงมาหนองโน่เจียวลงมา
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวรับหน้าเอง
อีกลูกนี้อีกลูกอีกลูก
ระเบิดเจ็บยาระเบิด
อีกลูกเออ
เจ็บ
อยู่จุดโดดแล้ว
ยาวยาวสองตัวยาวสองตัว
จุดโดดจุดโดด
เจอจ้า
เวปาไปลูกดิเออ
ไม่โดน
มีป่ะไม่มีป่ะอาจจะอยู่ตรง
มันมีแต่มันมันไม่โดนอ่ะ
เออ
ต้องโดดก็ไม่โดนอ่ะ
ไอ้ยาวยาวตัวนึง
ให้มันดมควันเล่นไป
เออคง
โอ้
ยาวสองยาวสองยาว
ตรงไหนตาย
ยาว
ยาวยาว
เดี๋ยวดูบนให้
กูยาวแล้วกูเสริมยาวแล้ว
โน่นรอเลยรอป่า
บนคนนึงขอเสริม
พีพีถอยพี
ไปเสริมเอง
อุ้ย
เอา
ตายหนึ่ง ยาวตาย
ให้ไปบนให้บนให้บน
ปิดวะ
ใครเห็นหน้ากากเขียวแล้วบอกด้วย
บนมาแล้วนะ
ยาตัว
ใครเห็นหน้ากากเขียวแล้วบอกด้วย
เวรอเลยนะ
เฮ้ยมันโอ้ยวาร์ปชิบหาย
เฮ้ยพี่ท่ามันมายืน
มีหนึ่งมีหนึ่ง
เจ็บอะ
เฮ้ยกลางอูยาว พอกูปล่อยปุ๊บมึงขึ้นมาโอ้ยนอ
สามแยกนี่ เดี๋ยวแล้ว
เอ๊
ปล่อยได้ไงวะ
อยู่โคตรเยอะข้างบนพี่
โอ้ดูแค่สามแยกพอ
โอ้สามแยกสองตัวโอ้สามสามสามแคทแคทแคทน่ะแคทตาย
สวยสองตัวเพื่อนใจเย็น
หลังก่อนเอาหลังก่อนสไนก่อนเลย โอ้โหหน้าด้านหน้าด้านหน้าด้านเออเออ skill หน้าด้านเออ เออ เออมันเก็บหมดทีมแล้วโอ้โห
ธรรมดา
เรียมองโกเลียโยเกิร์ตโรเบิร์ตไอน์สไตน์เลย
พี่บอลพี่บอล
ใส่ถุงกลับไปเล่นต่อที่บ้าน
ผมขอดูแท่นนะพี่เอาทนายมา
เออไปดิ
ใส่ถุงไปเล่นต่อที่บ้าน
โน่รอซ้ามัน
ตัดบนนะตัดบน
ตีแปดสีดิ กันโดดอะไม่ทันระเบิด
เวลาก่อน
ยาว
แปดซีพี่ไม่ได้เอาซีมาผมเอาไว้ปลาเด้ง กันมันลงมาเลย
เวลาก่อนบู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 
โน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  ลงลง
เดี๋ยวค่อยดูเก็บสักตัว
อย่าบังอย่าบัง
เอาแค่ตัวเดียวเองเหรอมันจะคุ้มอะไรมันต้องสักสองสามตัวดิ
ได้ได้สองตัว
หมดทีมเลย
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนกติกาดีกว่าเวถ้าเวเก็บได้ไม่ถึงสองตัวบินออกแคนไปดาวพลูโต
เฮ้ย
ห้ามวิ่งกลับไม่มีทางให้มึงไก่ถอยหลังกลับแล้วเว้ย
พี่เสริมให้เดี๋ยวพี่เสริมให้รอลดระยะออกมาเลย
สองตัวเท่านั้นชี้ชะตาชีวิต
พี่รอ
เรียบร้อยชะตาขาดไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เวไปดาวพลูโต
ไอ้อนาคอนด้า
ไอ้
เดี๋ยวไปส่ง
มาได้
เฮ้ยมาดูอะไรตรงนี้รอ
ให้เอาสองตัวไม่ใช่มึงยิงสองนัดไอ้สัส บอกให้มึงเอาสองตัวไม่ใช่มึงยิงสองนัดไอ้เว้ย
ให้มันรอทับที
แทนแทนแทนไก่แทนไก่
โอ้ยยังเป็นของบนเล่นบนแน่นอนเล่นบนแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวลงแน่นอนลงแน่นอน
มาเสริมมาเสริมมาเสริมบอลมาเสริมหน่อยอีกคนนึง
ห้าตัวเมื่อกี้
โอ้เจ็บสุด คอนด้าคอนด้ามาไม้หนึ่งดีกว่าคอนด้ามาไม้หนึ่งดีกว่าอัพอัพมาไม้หนึ่งมาให้กูมาทางไหนกู
ตายหนึ่ง
พี่ตัวนึงพี่
เอาให้อยู่ให้อยู่สวย
ตรงเสาล้มไอ้ต้น
บนเยอะบนเยอะไม้หนึ่งให้อยู่นะ
นั่งไงตายตายตาย
ยาวอีกตัวนึงพี่
โอ้ยเชี่ยข้างบนแอบเยอะสัตว์
ยาววิ่งมาได้ไงวะ
โอ้ยาวมาได้ไงเนี่ยเพื่อน
ครับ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 
ใจเย็นทุกคน
โน่สามแยกถาม
โอ้ยสมเลสเลย
พี่ถ้าเก็บปืนเพื่อนได้ถ้าเจอก็เก็บเลยนะ
มึงเอามึงเอาอย่าลืม capture นะ capture ยังอยู่
โน่ไปบีล็อกรอ
ครับครับครับ
เอาไว้โนโน
ดูดู
โนดักสามแยกไว้ดิดักทางสามแยกไว้ดิ
รอสโมก
เออทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
เนี่ยเออ
หลบด้วยรอหลบด้วย
เอาแล้ว
เวลาเวลาได้อยู่เวลาได้อยู่
มาอยู่ถาม
เอาดิโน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 
ไม่ไม่
สโมกดิสโมกดิ
สโมก
โนสมองไว้เอเลย
เฮ้ยเหลือ cap เหลือ cap เหลือ cap cap โซน A cap โซน A cap แอทแทน cap เอแทน cap เอแทนไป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 ไฟไปไฟไป เอามันเอามัน cap แกมัน
ไอ้ไอพี่ลบเลยพี่ลบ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 
อยู่เอไกลเอไกลไอ้บอลบอลบอลเอามัน
อย่าพลาดนะมึง
อย่ามันเอามันหกซ้ายมันแตกกูโดย
เอาอีก
ไปไปไปโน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 โนโนไปไปโน
โอ้โห
กำลังจะ
ไม่หนีเลย
ไม่เป็นไรไอ้สัตว์กูจะเล่นต่อกูยังเหล่ามันไม่ได้
เออดีดีดี
โอ้โหตะกี้แบบ ไม่น่า
ทนาย top form
เสียชื่อสำนักหมด
โต้เป็นออก
เสียชื่อสำนัก แปะที่เดิมดิไอ้ท่าน ไอ้ท่านกูพูดเสร็จเมื่อกี้ว่าให้มึงแปะที่เดิมมึงกวนส้นตีนกูใช่ไหมไอ้สัตว์ฮะ กูพูดเสร็จมึงกวนส้นตีนเหรอกูบอกให้มึงแปะที่เดิม
ผมยิงให้ ยิงให้
มึงแปะห่างกันสองลูกทำไมเนี่ยท่านฮะ กูบอกให้มึงแปะที่เดิมมาพูดเสร็จมึงก็แปะแบบกวนส้นตีน
ระเบิดมาระเบิดมา
เออไม่ถึงปล่อยมันปล่อยมันโดนมา
โดนโดนโดนมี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 
เอ้ยมันมีตีมีตี
เออชอบแอบเนียนนักใช่ไหม
ทะลุโลกคือ
แอบเนียนนักใช่ไหมเอาไปอีกลูกนึง
ยาวตัวนึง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 
หายไปแล้ว
ยาวตัวนึงเอ้ยยาวตัวนึง
เออล็อกอยู่
เวยระวังนะมึงฟังเสียงแน่ก่อนแล้วค่อยออกบาดฟังเสียงแน่ก่อนแล้วค่อยออกบาด
เจ
เชื่ออยู่บนอยู่กลางอยู่เอล
เอาควันไปกินเล่นดมสุดดม
เจ็บมากเจ็บมากไกลเจ็บมากแอลเอ้ยยาวเจ็บมาก
อย่าไปวัดดักไว้มาดักสามแยกไว้มาดักสามแยกไว้ปล่อยปล่อยทางบนอ่ะมาดักสามแยกไว้
ยาวเจ็บเหี้ยเหี้ย
อย่าให้หลุดขึ้นมาบนแค่นั้นแหละ เห็นแล้วพูดเลย
ให้อยู่ระเบิดมาแล้ว ตัวเข้าจนตัวเข้า
ไกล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 
ไม่รอดแน่
แก๊สมาเอ้ยเปิดบนอ่ะ
ปลาผมปลาแก๊ส
มึงรอไว้มึงรอไว้มึงไม้หนึ่ง
เฮ้ยโน่ขวางทำไมบอกว่าให้รอ
เฮ้ยเข้ามาแล้ว ยังยังแตก
ดี
สวย
เนี่ย
ไหน
บนไหวเปล่าไหวเปล่า
โน่
แตกหนึ่งเว้ยมี
ไปยาวยาวยาวอีกตัวนึง
พยายามบีบกรอบไว้บีบกรอบไว้บีบยาวไว้เออเหลือเหลือไอ้แคปแล้วไอ้ชื่นแย้มไอ้แคป
เขียวแล้ว
มันป่าจะถือมีดทั้งแมปเลย
อืมไอ้แคป อ้าวไอ้แคปมึงรู้แน่ลวงไม่น่ารอดไอ้แคปอยู่ไหนไอ้แคปวิ่งกลับบ้านล่ามัน
เอามาเอามาพี่เท่านั้นใครอย่ายิงนะมึง
อย่ายิงนะเว้ยเอามัน เอามันไอ้แคปไอ้แคปมึงโดน
มาเด้ง
ไอ้แคปเอามันเอามันเออ
บอกตรงโคตรจริง
เออ แคปเจอ
เฮ้ยจีจีไอจีจี
แต่ดึก โอเคคุณผู้ชมก็นะจบกันไปกับแมตช์นี้เอ้ยเราสลับจังวะ
ยังไม่ได้บุกเลย
ยัง
ไม่ได้บุกเลย
เอายังเหรอเอาไอ้เชี่ยนี่กูหลอนใช่ไหมเนี่ย
หลายคลิปแล้วหลายคลิปแล้ว
ไปยี่สิบจีจี
อ๋อนี่คือยังยังไม่ได้
มันเหลือเจ็ดอ่ะ
มันเหลือเจ็ดแล้ว
มีดลอยได้
เอาไงดี
พิม
ไปตัดผมเหมือนจู่เลยเด็กเรียนเนี่ย
มีใครจะเริ่มไหม
มีใครจะไป
ต่อยาวๆเลยละกัน
พิมพ์ปะปะพิมพ์ไหนๆก็มาคนสุดท้ายละ
โอเคพี่
ซี เอ็ม ดี กัน
รอรอกันรอกัน
ได้ได้ได้
เจ็ดเจ็ดนี่ จุดประสงค์คืออะไรอะพี่
Capture
จุดประสงค์คือ capture ให้จบคลิป
แคปแตกเลยสัตว์
แต่
cap มันต่อ
capture ต้องโดนพวกเราคนละทีอ่ะถึงจะเลิก
โอ้ยคนละที
กูได้แล้วหลายทีแล้ว
แนะแนว
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็นมีคนส่ง ยี่สิบ จี จี
ใช่มีคนส่งอย่างเยอะเลย
ตู้หู ขอบพระคุณเอ่อคุณคำคำไม่
คำหล่อ
ดอ
คำคำไฮ
คำใหญ่
คำไฮ คำไฮ
เป็น วี พี อาร์ เดด้วยล่ะประเด็นต้องรู้
ดีห้าเดทนี่เองอ๋อ
ไอ้จัดจูไหมเหรอ
เลิกทำไม
เอ้าฝั่งเรามันมีคนแจม
แจมเฮียแจมกับพ่อมึงไงสัตว์
มีแจม
ให้มันไปแจมกับพ่อมัน
ใช่เมื่อกี้กูด่าพ่อมัน
เอ้ยเรายังไม่ได้สลับใช่ไหม
ยังพี่
ยัง
หลับไปนะเธอ เอา โมหาย โมหาย
เฮ้ย
เอ้ย
มีแต่คนบอกให้ไปห้องสิบเอ็ดว่ะ
ห้องเขาเขียนว่าแปดแปดอยากเจอสตาร์ทอส
เอ็นบี
มีนมมีหอยอ้าวชิบหายแล้วมึง
เอาไง
เอาไงเนี่ยพี่ด้าน
มีหอย
ชื่อเก่า
สอยเลยไหมสอย
ชื่อเก่าจำได้แล้วจำได้แล้ว
มีนมมีหอยเฟบอกมีหอยเลยไหม
เอาแก๊สเขียวมาจากไหนแก๊สเขียวเอ่อมาจากงาน game ที่ขายที่เชียงใหม่นะฮะเขาขายเป็นโค้ดนะครับผมเอ่อวันที่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองพฤศจิกายนเดือนนี้นี่เองนะครับผมก็ไปกันเยอะๆนะฮะที่
เฮ้ยมัน
เชียงใหม่
เฮ้ย capture เฮ้ย capture มันอ่อยวะมันเอา ไอ ดี ไลน์มาให้เราด้วย
ไหนวะ
ไหนวะดูดิ
เอาซิปมาซิปมา
บอกว่า
capture
เฮ้ย พิมพ์ลงกลุ่มไปเลย เออเสร็จกู
เรา
เอาเดี๋ยวแล้วสูตรไม่เล่นกันแล้วเหรอ
เล่น
แล้วมันจะเอาไงเนี่ยมันไม่กดไม่มีที่ไม่มีวิแววว่าจะกด
ไม่มีที่ปล่อย
มึง
อ้าวไอสัตว์ไม่มีผลลัพธ์
ไม่ฝัดนะไม่ฝัดไม่ฝัด
คืออะไร
เออไม่พบผู้ใช้งานว่ะ
ไม่ฝัด
ต้องโดนมันหลอก
ไปทำไม
เดินหลอก
โอ้ ไปไหมไปห้องสิบเอ็ดนะ มีคนวอนว่ะ
ไปตามคำ
นี่หนักจริงนะเว้ยพี่
ได้อะ
ไม่อยู่ร้องดิร้องหัวดิ
โอเคนะฮะก็
ไปอ่ะ
เอาเป็นว่าอืม มาได้เพียงแค่ครึ่งเกมกับ Capture Team
เฮ้ยแค่
เจอกัน
แค่
คลิปหน้า
นี้ทำทีม
บาย